ข้อนี้เป็นข้อสอบ A-Level คณิตศาสตร์ประยุกต์สองนะที่สอบไปเมื่อมีนาหกเจ็ด เป็นเรื่องเซตนะข้อนี้ถือว่าง่ายนะบางคนถ้าเห็นปุ๊บทำได้เลยก็กดผ่านไปได้เลยนะครับอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ลืมๆก็ลองมาดูแล้วกัน Universe Universe ก็คือเนี่ยขอบเขตที่เราศึกษานะเนี่ยทั้งหมดสมาชิกมีอยู่เจ็ดตัว A กับ B นะครับเซต A เซต B เป็น subset อ่า subset เนี่ยอย่างนี้ subset ของ Universe ก็คือสมาชิกทุกตัวของ A นะครับอ่าอยู่ใน Universe เนี่ยสมาชิกของ A ทุกตัว A B C นะครับอยู่ใน Universe แผนภาพดังรูป A ลบ B A ลบ B ใครที่ลืมๆไปแล้วก็บริเวณนี้นะที่เป็นเสี้ยวเนี่ยเนี่ยเสี้ยวฝั่ง A อย่างนี้เรียกว่า A ลบ B เนี่ยมองเป็นเหมือนพระจันทร์เสี้ยวครับ ต่อไปถ้า B ลบ A B ลบ A ก็คือฝั่งนี้นะเนี่ยเป็นพระจันทร์เสี้ยวนะครับฝั่ง B บริเวณนี้ก็คือ B ลบ A เนี่ยเขาถามว่าถ้า union กัน union กันก็คือเอามาเป็นไง เอามาเทรวมกองรวมกันเอาทั้งหมดเอาพูดง่ายๆนะครับนะอันนี้คือเอาหมดเลย เอาหมด มีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัวก็เนี่ยสองตัว ตรงนี้สามตัว พอนบวกกันเป็นห้าตัวข้อนี้ตอบข้อสี่นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามกดหัวใจบันทึกแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับขอบคุณครับ